วันนี้พี่วง ตู้ฟักไข่นะครับ อันนี้ตู้ พลาสติกทั่วไปตู้ ตามร้านค้าพลาสติกนะครับ ใบนี้ก็ประมาณ129 บาท ก็ใส่ เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดู ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับวางให้มีพื้นที่วางแผงไข่แล้วก็มีพื้นที่สำหรับวาง แก้วน้ำนะครับที่เราจะใส่ เข้าไปข้างใน นะครับ ถาดไข่เราก็จะวางบริเวณนี้ ตรงนี้มุมนี้ ก็วางพวกเกี่ยวกับไอ้ แก้วน้ำให้ความชื้นนะครับส่วนตัวนี้ ตัวนี้จะออกมาเดี๋ยวจะแนะนำทีละตัวนะ โอเค ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ทีนี้มาดู ฝาของมันบ้างฝาของมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับก็จะมีช่องสำหรับมอง ให้เราเอาไว้มอง แผงไข่ก็เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับอันนี้ซื้อตามศึกษาพันธุ์ได้ ต่อมา ตัวเซ็นเซอร์ควบคุมไฟนะครับตามอุณหภูมิ นะครับเซ็นเซอร์ควบคุมไฟตามอุณหภูมิแล้วก็ปลั๊กก็คือปลั๊กทั่วไปนะครับแล้วก็ตัวต่อมาคือตัววัดอุณหภูมิและความชื้นภายในตู้ นะครับ ความชื้นภายในตู้ที่ผมใช้อยู่ก็อยู่ที่ประมาณความชื้นอยู่ที่ 55-60% นะครับแล้วแต่ชนิดของไข่นะครับอันนี้สามารถดูเพิ่มเติมได้ จาก YouTube ก็ได้หรือจาก Google ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไข่นกกระทาไข่ไก่ไข่เป็ด นะครับต่อมา ไอตัวนี้ถ้าสั่งจากจีนจะได้ถูกแต่ใช้เวลานานหน่อย นะครับสั่งจากจีนจะอยู่ที่ประมาณ 60-70 บาท นะครับแต่ก็รวมค่าจัดส่งแล้วก็ประมาณเกือบ100นะครับแต่ถ้าสั่งจากไทยจะแพงขึ้นมาหน่อยประมาณ100กว่าบาทรวมค่าจัดส่งแล้วก็ไม่น่าเกิน200นะครับตัวนี้แล้วแต่ หาได้ เลือกเอานะครับทีนี้แนะนำก่อน ตัวการใช้งานตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับมันจะบอกไว้ให้ดูตรงนี้ก่อน มาสังเกตนะครับเข้า1เส้นออกเข้า1คู่ออก2คู่นะครับ เหลืองดำจะเป็นไฟบ้านนะครับจ่ายไฟบ้านถ้าอุณหภูมิตามที่เราตั้งไว้จะจ่ายไฟบ้านเข้ามาที่ปลั๊กตัวนี้ พอจ่ายมาที่ปลั๊ก หลอดไฟก็จะทำงานตามอุณหภูมิทีนี้มีอยู่2ปุ่มการใช้งาน กดครั้งแรก มันจะโชว์อุณหภูมิที่เราตั้งไว้อันนี้คือ limit ไม่เกิน ฝั่งนี้นะครับ limit ไม่เกินผมดูดิ ถ้าอุณหภูมิในตู้ สูงขึ้นมา 37.5 สั่งตัดไฟ มันก็จะตัดไฟนะ หลอดไฟก็จะดับแต่ถ้าฝั่งนี้คือถ้าอุณหภูมิลดลงมาถึงผมตั้งไว้ที่36 มันก็จะ จ่ายกระแสเข้ามาที่ปลั๊กให้หลอดไฟทำงาน เดี๋ยวผมจะตั้ง ตรงนี้วิธีการตั้ง อันนี้นะครับอันนี้คือ ตั้งให้ไฟทำงานที่อุณหภูมิเท่าไหร่ อันนี้ฝั่งนี้ตั้งอุณหภูมิสูงเท่าไหร่ให้ตัดไฟนะครับแล้วก็ กด1ครั้งแล้วกดแช่ครับ มันจะกระพริบแบบนี้คือเราสามารถที่จะกดเพิ่มกดลดได้นะครับเนี่ยเห็นไหมผมกดเพิ่มขึ้น ผมจะตั้งให้มันไวขึ้น สมมุติว่าอุณหภูมิในตู้ฟักไข่ของเรา ผมตั้งไว้ที่ 37.2 37.2 นะครับตอนนี้หลอดไฟเราดับไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวให้มัน อุณหภูมิได้นิดนึงผมเปิดระบายอากาศออกก่อน โอเคเห็นไหมครับถ้าอุณหภูมิภายในตู้ถึงลิมิตที่เราตั้งไว้นะครับ ของเราตั้งไว้ปุ๊บ มันจะจ่ายกระแสไฟฟ้าแล้วสังเกตตัวนี้อุณหภูมิภายในตู้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับเพิ่มขึ้นแล้ว ผมสั่งตัดที่ 37.5 นะครับ อุณหภูมิของในตู้ภายในตู้เริ่มร้อนขึ้นแล้วนะครับ ถามว่าถ้าร้อนกว่านี้เป็นอะไรบ้างถ้าร้อนกว่านี้ตายนึ่งนะครับ ไข่จะตายนึ่งหมายถึงว่าพอเริ่มฟักได้พอเชื้อเดินสัก 4-5 วันตายหรือ ตายคาไข่นั่นเองหรือเรียกตายนึ่งเห็นไหมครับพออุณหภูมิภายในตู้ถึง 37.5 มันจะสั่งตัดไฟแต่ความร้อนของเราก็จะยังระอุอยู่ข้างในอยู่ นะครับนี่คือการทำงานนะ ผมตั้ง สมมติถ้าผมจะลด เดี๋ยวไข่ลดตายนึ่งนะครับผมก็กดตรงนี้ลดลงไปนะครับ กดลด ผมตั้งไว้ที่36แล้วกันนะครับ ไม่ให้เขาร้อนมากเกินไป36แล้วก็พอได้อุณหภูมิแล้วก็ปล่อยครับเดี๋ยวสักพักมันจะเซตเองโอเคเรียบร้อย อันนี้ตั้งไว้ที่อุณหภูมิต่ำถึง36ให้จ่ายกระแสไฟ พอจ่ายกระแสไฟอุณหภูมิในตู้สูงถึง 37.5 ให้ตัดกระแสนะครับ โอเค เรื่องของการเซตตัวนี้เรียบร้อยตัวนี้ไม่ต้องมาทำอะไรเลยพี่ ตัวนี้ซื้อมามันจะเป็นชุดสำเร็จแบบนี้เลย นะครับเราก็แค่เจาะช่อง ให้พอดีแล้วก็เสียบนี้เข้าไปอันนี้ใช้ถ่านนาฬิกานะครับแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ตอนนี้เราก็ เอาไปไว้บริเวณรางไข่ที่เราอันนี้ไว้เดี๋ยวผมขอตัดไฟก่อนแป๊บหนึ่ง มันจะได้ถ่ายได้สะดวกหน่อย โอเค ตัดไปเรียบร้อยแล้ว ไม่งั้นแสบตา นี่นะครับ นี่ลักษณะของที่ผมเจาะไว้จะเป็นแบบนี้แต่กล่องยังไม่สมบูรณ์นะพี่ยังเหลือช่องระบายความร้อน กับช่องติดพัดลมอันนี้ผมรอพัดลมอยู่ เพราะว่าตรงนี้ผมประกอบให้พอดีมีชาวบ้านมาสั่งไว้ผมก็เลย ทำแต่ว่าสั่งพัดลมคอมไปแล้วแต่ว่ายังรอของอยู่ นะครับ ทีนี้ ในส่วนของพัดลมคอมเนี่ยมันรับไฟแค่12 โวลต์ นะครับเรามาต่อไฟบ้านแบบนี้ไม่ได้เราต้องมีตัวแปลงแบบนี้ครับหัวแปลง แบบนี้ นี่ หัวอะแดปเตอร์แปลงไฟนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ มันกล้องไม่โฟกัส แบบนี้นะครับ เป็นหัวไฟหัวแปลงแบบนี้นะครับ12DC 12 โวลต์นะครับInput เสียบกับไฟ 200 Input เข้าไป 200 ประมาณ 220 โวลต์แล้วก็ Output ออกเป็น DC 12 โวลต์นะครับ ถ้าออก 12 โวลต์ปุ๊บเรามาตัดที่ปลายสายแบบนี้ครับ เรามาตัดที่ปลายสายแบบนี้เห็นไหมครับ เราก็ต่อเข้ากับขั้วของพัดลมคอมได้เลย จากนั้น ผมก็จะมาวัดขนาดพัดลมคอม วัดขนาดพัดลมคอมให้พอดีกับผนังที่ผมต้องการติดนะครับผนังที่ผมต้องการติด ตรงนี้ นะครับจากนั้น พัดลมคอมผมจะติดด้านใน แล้วก็ พอเราได้รูปของขนาดของพัดลมคอมแล้วอ่ะ เราก็เจาะรูอากาศให้พุนไปเลย นะครับให้สามารถดูดอากาศจากภายนอกเข้าไปได้ นะครับเพื่อกระจายความร้อนภายในตู้นะครับ อันนี้พี่น่าจะพอเข้าใจมั้ง คือ ผมถอดนี่ก่อน โอเค สมมุติเอาผมอธิบายด้านนี้ก็ได้ นะครับ ตรงเนี้ย สมมุติว่าผมวัดขนาดของพัดลมคอมแล้วผมติดตรงเนี้ย นะครับผมติดตรงเนี้ย เนี่ยครับ ที่ผมวงไว้เนี่ยคือสมมุติว่าพัดลมคอมผมประมาณเนี้ย นะครับแล้วก็ ต้องดูขนาดที่เราจะยึดสกรูด้วยนะครับพี่ จากนั้นพอได้ขนาดตรงนี้แล้วไอ้จุดดำๆที่ผมเนี่ยก็พี่ก็ใช้สว่านเจาะทะลุเลยให้มันสามารถดูดอากาศจากข้างนอกเข้ามาได้ นะครับเพื่อให้สามารถดูดอากาศจากข้างนอกเข้ามาได้นะครับ พัดลมก็ พอเจาะเรียบร้อยพี่ก็ติดแบบนี้เลยปื้มเข้าไปยึดสกรู นะครับ จากนั้นสายก็จะให้มาดูที่ฝาครับ สมมติว่าถ้าเราติดพัดลมเรียบร้อยแล้ว เรามาดูที่ฝา โอเค แนะนำนะว่าถ้า พี่พยายามหันฝาไปยังตำแหน่งที่เราเจาะพัดลมไว้จะเพื่อไม่ให้มันพลุงพลังมากนะครับ จากนั้นพี่ก็เลือกมุม เจาะมุมเพิ่มอีกสักมุมหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้สายอะแดปเตอร์ขึ้นมาเสียบกับตัวนี้ได้นะครับ เพื่อมาเสียบกับไฟปลั๊กตัวนี้ได้ พอระบบมันทำงาน อัตโนมัติตามอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ พออุณหภูมิในตู้ฟักไข่เริ่มลดลงเรื่อยๆถึง 36 ปุ๊บ ตัวควบคุมไฟจะจ่ายกระแส 220 มาที่ปลั๊ก ตัวเมีย นะครับ ส่วนปลั๊กตัวเมียเนี่ยอะไรก็ตามที่ต่อพ่วงกับมันเนี่ยมันก็จะทำงานอัตโนมัติเลย นะครับ หลอดไฟก็จะทำงานปลั๊กตัวนี้ที่เราต่อกับสายพัดลมระบาย หมุนเวียนอากาศก็จะทำงาน หลักการทำงานมีแค่นี้ครับ โอเค โอเค เดี๋ยวถ้าไงถ้าเกิดพัดลมมาผมอาจจะอัดคลิปสมบูรณ์กว่านี้ เพราะว่าผมจะทำเป็นสื่อการสอนด้วยนะครับ โอเคครับพี่